อืม ได้เองเนี่ย เริ่ม stream มาไม่รู้กี่รอบละ คงได้แล้วมั้ง อืม stream มาล้านรอบแล้วทุกคน รอบนี้คงได้ของแท้นะ เออ ผมเพิ่งกลับมาเล่นทุกคน ไม่รู้มันมีอะไรเปลี่ยนหรือบ้าง เฮ้ย ตัวนี้คืออะไร เออเออตกเฉย Tower Mode นี่คืออะไร อืม ไม่รู้สองหกสามด้วย อะไรวะเนี่ยไม่ได้เข้ามาเล่นนาน มีอะไรเพิ่มมาบ้างวะ เฮ้ยไปตามไม่ทันละ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้